สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักบุ้งนาค่ะ ยอดงามงาม ผักบุ้งนา เอาไปผัดนะคะ เอาไปผัดหรือจะไปลวก กินกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะ ผักบุ้งนาค่ะเพื่อนๆยอดงามงามค่ะ นี่เก็บในคลอง มีแต่ยอดงามๆ มาเก็บผักบุ้งนากันจ้า ยอดงามงามนี่ค่ะเพื่อนๆยอดงามมากเลย เอาไปผัดค่ะ เนี่ย งามมาก ยอดอวบๆงามๆ มีหอยเชอรี่ด้วย ไข่หอยเชอรี่ เนี่ย ไข่หอยเชอรี่ค่ะ ยอดผักบุ้งงามๆอวบๆค่ะ นี่งามมากงามมาก ดูดูดูงามมากงามมาก เยอะมาก แต่น้ำมันลึกมันลงไปไม่ได้ <coughs> นี่ค่ะยอดอวบงามๆนะคะ ผักบุ้งนาจ้าผักบุ้งนา ยอดอวบงามๆค่ะ อุ้ยงามมากเลย วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บ ยอดผักบุ้งนางามๆค่ะ เอาไปผัดก็อร่อยนะคะ งามมากเลย ดูดิอุ้ยงามงาม สุดยอดเลยค่ะ โอ้ยนี่งามมาก งามมากงามมากแต่น้ำมันลึก งาม นี่ค่ะทุกคนยอดนี้งามมากเลย สุดยอดเลยจ้ะ งาม งามจ้ะงาม ดูดิเพื่อนๆ โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ มาเก็บผักบุ้งด้วยกันนะคะ ผักบุ้งนาค่ะ เนี่ย ผักบุ้งนานะจ๊ะเพื่อนๆ ยอดอวบๆงามๆค่ะ ได้เยอะแล้วค่ะ เราก็จะเก็บแต่พอกินนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่จ้ะเพื่อนๆ เยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ งามมาก นี่นะคะเราก็ได้ผักบุ้งแล้วค่ะ นี่นะคะเราก็ได้ผักบุ้งแล้วค่ะเพื่อนๆ ยอดอวบๆงามๆค่ะเพื่อนๆ ผักบุ้งนาค่ะ เอาไปผัดหรือจะไปลวกกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะ ลวกกินกับน้ำพริกค่ะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ